หยุดพักเมื่อเราท้อและไปต่อเมื่อเราพร้อม สวัสดีครับ ผมทนายต๋องวิทยาธรรมปัตย์ครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตแบ่งปันหลักกฎหมายในเรื่องกำหนดเวลาชำระหนี้ และกรณีที่ถือว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้กล่าวถึงในกรณีที่ หนี้ไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ เจ้าหนี้ต้องให้คำเตือนก่อนจึงจะถือว่าลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ และในกรณีที่มีการกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทิน ถึงวันลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็ถือว่าลูกหนี้เป็นตกเป็นผู้ผิดนัดเลย ตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองศูนย์สี่ วรรคหนึ่งและวรรคสองตามลำดับครับขอยกเป็นหลักที่หนึ่งตัวบทบัญญัติมาตรา สองศูนย์สี่ ดังกล่าวบัญญัติไว้เป็นสาระสำคัญว่าถ้าหนี้ถึงกำหนดชำระแล้ว และภายหลังแต่นั้นเจ้าหนี้ได้ให้คำเตือนลูกหนี้แล้ว ลูกหนี้ยังไม่ชำระหนี้ไซ ลูกหนี้ได้ชื่อว่าผิดนัดเพราะเขาเตือนแล้ว วรรคสอง ถ้าได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ตามวันแห่งปฏิทิน และลูกหนี้มิได้ชำระหนี้ตามกำหนดไซ ท่านว่าลูกหนี้ตกเป็นผู้ผิดนัด โดยมิพักต้องเตือนเลย ในกรณีดังกล่าวเนี่ยครับ ท่านให้ใช้บังคับแก่กรณีที่ต้อง บอกกล่าวล่วงหน้าก่อนการชำระหนี้ซึ่งได้กำหนดเวลาลงไว้ อาจคำนวณนับได้โดยปฏิทินนับแต่วันที่ได้บอกกล่าว ขอยกเป็นหลักที่สองครับ ผมขอประมวลหลักการตามที่คำพิพากษาฎีกาได้ท่านได้วางมาตรฐานนะครับ ท่านได้วางมาตรฐานในเรื่องของมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคหนึ่งว่าหนี้ที่ไม่มีกำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ต้องมีการให้คำเตือนก่อน ก็เหมือนเคสเมื่อวานที่ผมพูดถึงหลักการมาตรา สองศูนย์สาม แห่งประมวลกฎหมายแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์วรรคหนึ่งครับผม คือศาลฎีกาท่านอ้างอิงมาตรา สองศูนย์สาม วรรคหนึ่งดังกล่าวอยู่เสมอในเรื่องของหนี้ที่ไม่มีกำหนดชำระนะครับผม คือต้องมีการเตือนก่อน อย่างเช่นสัญญากู้ยืมเงินที่มีกำหนดว่า ถ้า จะให้ลูกหนี้ชำระหนี้ เพราะสัญญาไม่ได้กำหนดเวลาชำระหนี้ครับ เจ้าหนี้ต้องมีการบอกให้ลูกหนี้ชำระหนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ต้องพ่วงด้วยมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคหนึ่ง ดังกล่าวคือต้องมีการให้คำเตือนก่อน ถ้าเขาไม่ปฏิบัติตามเวลาอันสมควรถึงถือว่าเขาผิดนัดไม่ชำระหนี้ เพราะว่าเรื่องผิดนัดชำระหนี้ครับ มันจะมีเรื่องของดอกมงดอกเบี้ยนะครับผม ทีนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ผมประมวลมานะครับ ในเรื่องของการ คำเตือนก็คือการทวงถามที่ศาลท่านได้วางมาตรฐานไว้นะครับ ในกรณีที่ไม่ปรากฏว่าไม่ปรากฏว่า มีการทวงถามเมื่อไรแต่มีการฟ้องคดีศาลท่านได้วางมาตรฐานว่าการฟ้องคดีคือก็คือการเตือน การให้คำเตือนตามในแห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองศูนย์สี่ วรรคหนึ่งดังกล่าวนะครับ แล้วก็คิดดอกเบี้ยนับแต่วันฟ้อง ได้นะครับผมทีนี้มาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสองที่บอกว่าในกรณีที่หนี้มีกำหนดชำระตามวันแห่งปฏิทินนะครับศาลท่านได้วางมาตรฐานไว้ว่า ต้องมีการกำหนดวันที่แน่นอนวันโน่นวันนี้นะครับใช้คำว่าภายในได้ครับ ต้องชำระหนี้ภายในวันนี้วันโน่นวันนี้ได้นะครับผมหรือว่าต้องชำระภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันที่ส่งมอบสินค้าได้รับมอบสินค้าอย่างนี้ก็ได้ครับเพราะมี case study ที่คำพิพากษาฎีกาได้พิพากษามาแล้วนะครับส่งมอบสินค้ากันแล้วก็บอกว่าจะต้องชำระค่าสินค้าภายใน สี่สิบห้า วันนับแต่วันส่งมอบนะครับ ก็ถือว่าเป็นกรณีที่หนี้ที่มีกำหนดชำระหนี้ตามวันแห่งปฏิทินตามมาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสอง ถ้าลูกหนี้ไม่ชำระหนี้ก็คือไม่ชำระราคาค่าสินค้าดังกล่าวก็ถือว่าตกเป็นผู้ผิดนัดนะครับผมมันจะส่งผลต่อเรื่องดอกบงดอกเบี้ยดังกล่าวครับแต่ถ้าใช้คำว่าประมาณว่าเดือนนั้นเดือนนี้ที่มีกำหนดวันแน่นอนอันเนี้ยคำพิพากษาฎีกาว่าไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่มาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสอง หรือว่าโอนที่ดินการบอกว่าจะชำระในเดือนนั่นพศนี่ปีนั่นปีโน่นปีนี้แต่ไม่ได้กำหนดวันแน่นอนอันนี้ครับจะไม่เข้ามาตรา สองศูนย์สี่ วรรคสอง ต้องมากลับมาใช้มาตรา สองศูนย์สี่ วรรคหนึ่ง ต้องมีการเตือนเขาก่อนถ้าเขาไม่ชำระหนี้ตามกำหนดถึงจะถือว่าเขาผิดนัดไม่ชำระหนี้ครับผม อันนี้เป็นหลักในเรื่องของการคำนวณดอกบงดอกเบี้ยแล้วก็ในเรื่องของการใช้สิทธิ์ในการฟ้องศาลในกรณีลูกหนี้ผิดนัดครับขอพูดคร่าวๆครับสวัสดีครับ